สวัสดีค่ะ วันนี้มาพับกบ พบกับ <laughs> สกายจาก Home Real Estate อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่คอนโดทำเลทอง
ทองม้วนเหรอ
ทองหล่อดิ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่คอนโดนิสไพรด์เพชรบุรีทองหล่อค่ะ คอนโดใจกลางเมืองในราคาที่ย่อมเยาเข้าถึงได้ กับราคาตารางเมตรละไม่ถึง 100,000 บาทเท่านั้นค่ะ และจะเป็นยังไงนะคะ เรามาชมไปพร้อมกันเลยค่ะ อ๋อ ตรงนั้นมันออกไปเดินได้พี่ไอ้
สกายทำอะไรอ่ะ
โห พี่ไอมาปลุกน้องทำไม คนกำลังนอนสบายเลย ใครจะไม่อยากนอนกลางวันบ้างล่ะ ก็ลมโกรกเย็นสบาย แถมวิวแม่น้ำ วิวเมือง ลมลื่นหน้าอยู่แบบนี้ ใครจะไม่ง่วงนอนบ้างล่ะพี่ไอ
เออแต่วิวมันดีจริงๆนะเนี่ย
ใช่ ดูสีวิวสวยมาก แถมวิวแม่น้ำร่มรื่นอีกด้วย ขนาดห้องนั่งเล่นนะคะ ยังน่านอนขนาดนี้ อยากไปดูกันไหมคะว่าห้องนอนจริงๆเนี่ยจะน่านอนขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนของเรานะคะ สามารถวางเตียง king size ได้สบายๆเลยค่ะ เราจะนอนกลิ้งยังไงเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีทางตกเตียงแน่นอนค่ะ และแถมห้องนอนของเราเนี่ยก็ยังวิวสวยขนาดนี้เลยนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าห้องนี้เนี่ยขนาดเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
ห้องนี้เนี่ยขนาด 36 ตารางเมตรนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยห้องจริงๆเนี่ยดูกว้างกว่าขนาด 36 ตารางเมตรมากๆ ไม่เชื่อพี่ไอดูนี่สิ ห้องน้ำของเขาเนี่ยก็ทำมาขนาดกว้างกว่าคอนโดปกติทั่วไปมากๆเลยนะคะ แถมการวาง layout ของที่นี่เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ทำให้ดูเหมือนห้องของเราเนี่ยกว้างมากๆนะคะ และแถมดูนี่ ยังมีครัวปิดให้เราอีกด้วยนะคะ มีเครื่องดูดควันมาพร้อมเลย พี่ไออยากกินอะไรวันนี้
โอ้จากกะเพราเนี่ยทำได้ไหมห้องเนี้ย
<laughs> ทำได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราหรือว่า ส้มตำปูปลาร้าของโปรดของเรานะคะ ก็สามารถทำได้สบายมากเลยค่ะ ที่นี้นะคะ ทุกคนเห็นหรือยังคะว่าที่นี่เนี่ยมันน่าอยู่ขนาดไหน
โอเค
ฮันแน่รู้นะคะว่ามีคนสนใจอยู่อะสำหรับใครนะคะที่สนใจคอนโดทำเลทองแบบนี้ ในราคาจับต้องได้ราคาตารางเมตรละไม่ถึงแสนกับคอนโดนิสพายเพชรบุรีทองหล่อนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะที่ HOME Real Estate Service ข้างล่างนี้ค่ะ วันนี้สกายขอตัวไปชิลก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย